ครับตอนนี้ทำอะไรครับ
แรงงานพม่า ตอนนี้เดี๋ยววันนี้เราจะทำดองบ๊วยกันนะครับ ตอนนี้เรากำลังเจาะเจาะบ๊วย
อืม
เจาะรูบ๊วยครับ เนี่ยเจาะให้มันเป็นรูอย่างนี้
ครับครับ
เหล้ามันจะได้ซึมเข้าไปครับ
โอเค มาหวัดดีสหายสายเมา <laughs> วันนี้ เหล้าบ๊วยครับวันนี้จะมาแจกสูตรเหล้าบ๊วย สูตร อันนี้อันนี้ประมาณโลกว่าๆนะโลครึ่งนะครับ แล้วก็จะมี บ๊วยเป็นบ๊วยนี่เราจิ้มแล้วเอาส้อมจิ้มแล้วก็เอาคั่วมันออกยังไม่ได้เป็นลานะ แล้วก็มีจะจะใส่นิยมไทยนะครับ แล้วก็น้ำตาลกรวด หนึ่งโล แค่นี้ อันนี้น้องดองมาแล้ว อร่อยติดใจก็เลยอยากลองทำดู มา ล้างเรียบร้อยแล้วนะฮะอะไรเรียบร้อยแล้วใส่นี่ไปก่อน ใส่ลูกบ๊วยไปก่อนสักครึ่งหนึ่ง อ่ะ ตามด้วย น้ำตาลกรวดครึ่งโลอันนี้ถุงละครึ่งโลนะฮะ นี่ แล้วก็ตามด้วยนี้ เทเลย โอ้เต็มพอดี
เอาออกหน่อย
เอาออกหน่อยแล้วจะเทใส่ยังไงวะ
<laughs>
เอาออกกัน น้ำตาลกรวดใส่ได้ไหมเนี่ย
ได้น่าได้แล้วใส่เลยใส่น้ำตาลกรวดเลย
อันนี้เหรอ
ได้
พอไหมอ่ะ
ใส่ไปเลยใส่ให้หมดเลยใส่เหล้าเดี๋ยวก็ละลาย
เอาใส่แค่นี้ก่อน เดี๋ยวใส่เหล้ากัน เดี๋ยวมันก็จะยุบลง นิยมไทยใส่ใจคุณ <laughs> โดน ไป กู้เลย เราจะใช้เวลาดองประมาณหนึ่งปีนะฮะ ถ้าไม่หิวเหล้าก่อนนะ <laughs> อืม อ่ะ แล้วก็ปิด
ดองไว้หรือแกะกินก่อนครับเนี่ย
ไป อีกหนึ่งปีเจอกัน ไป